成功一半 สำเร็จครึ่งหนึ่ง 成功一半 สำเร็จครึ่งหนึ่ง 喂，约克，这次约会成功了吗？ เฮ้ ยอร์ก คุณนัดสาวครั้งนี้สำเร็จผลไหม 喂，约克，这次约会成功了吗？ เฮ้ ยอร์ก คุณนัดสาวครั้งนี้สำเร็จผลไหม 可以说成功一半 อาจกล่าวได้ว่าสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง 可以说成功一半 อาจกล่าวได้ว่าสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง 是什么意思？มันแปลว่าอะไรอ่ะ 是什么意思？มันแปลว่าอะไรอ่ะ 这次是我去了，她没去。ครั้งนี้ผมไปตามนัด แต่เธอไม่ได้ไป 这次是我去了，她没去。ครั้งนี้ผมไปตามนัด แต่เธอไม่ได้ไป 啊。啊。
ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ